อืมตัวนั้นแหละงับเข้านะ
ใบพัดหั่นบ่ถือ
พัดก็เอาเข้าใบพัดหันนะ
มันไปเตะอยู่ใน
ตอนเฮาแล้วก็โอ้คือสิได้หลายเนาะ
อ้าบักงามแม่ก็บ่ได้ไปเพิ่นเซลโฟมให้จน
แม่
จักเต็มบ่แล้วเนี่ยเด้บ่ฮู้
สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็มาพบกับน้องลี่อีกแล้วเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งป่าเด้อทุกคน ก็คือช่วงนี้เนาะก็อย่างที่ทุกคนฮู้เนาะฝนตก แล้วก็เฮ็ดให้ป่าห้วยป่าน้ำสารขึ้นเนาะทุกคนเนาะน้ำสารก็คือน้ำอ่า เพิ่นเอิ้นว่าน้ำห้องว่ะแม่ น้ำตามห้องภูว่ะ
น้ำสารก็น้ำสารแต่ว่ามัน
เป็นน้ำ
หักเป็นน้ำห้อมผู้
เออเป็นน้ำห้อมภู
เป็นน้ำ
น้ำบ่ใหญ่ปานใด
บ่ใหญ่แต่ว่าฝนตกหนักแล้วมันก็ มัน
ขึ้น
ขึ้นขึ้นไวๆแล้วก็ท่วมไวๆ
ลง ขึ้นไวท่วมไวลงไวเนาะแม่เนาะ
ฝนเสาตกแล้วก็
ลง
ลง
อืม
ลงก็
นี่เนาะให้เบิ่งบรรยากาศ
ก็มีปลา
อีกเทื่อนึงเนาะแล้วป่าก็ขึ้นหน่อยอีกได้ค่ะฝนตกนะ
ปลาขึ้นมาฮันเด้
เออนี่ทุกคน
น้ำน้ำ
ป่า
อืม
ที่ขึ้นช่วงฤดูฝนตก
ขึ้นหวานนี้ขึ้นหวานขึ้นมื้อนี้
เออฝนตกวานนี้
ขึ้นแล้วลง
แต่ว่า
น้ำขึ้น
อ่า
น้ำขึ้นห้วย
เออ
ห้วยนาพ่อครับอืมเพิ่นเฮ็ดใดเนี่ย
เออ อันนี้ป่าน้ำห้วยวะนี่
เออ
อื
น้ำห้วยน่ะพ่อคำแปนหนองสระเพิ่นคือของเฮานี่นะ
ม อืมอืม
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วเพิ่นใส่ต้งเอาหั้นนะใส่
อืม
ก็สิเอิ้นว่าไดเนาะเสื้อต้น
เออใส่ตอน
คันใส่ใส่ต้น
อืม
นะ
แบบเป็นน้ำไหลในนี้แล้วเพิ่นใส่รัดเอาสินะเออ
เออในนี้ก็ตัน ตันตันแล้วมันเป็นห้อมลง
แล้วมันก็ไหลมาตามห้องฮะแล้วมันก็ทึกตอนเฮาแล้วก็โอ้คือสิได้หลายเนาะ
เออ อ้าบักงามๆแม่ก็บ่ได้ไปเพิ่นเซลโฟมให้จนจักเต็มบ่แล้วเนี่ยเด้บ่ฮู้เลย
แม่ นี่ ปลาอันนี้นะทุกคน
อันนี้เวลาน่ะมาเฮอะ
อื
อันสั่งเพิ่นไม่ถูกเอาเพิ่น
ม แม่โลเขาเดินนี่แม่
สาวห้า
โลเซาห้าพันกีบประมาณอ่า
อืม
เซาห้าพันกีบประมาณ ห้าสิบหรือหกสิบบาทนี่แหละทุกคน
อืม
เนาะนี่
ถึงเจ็ดสิบห้าพันเนี่ย
รวมทั้งหมดนี่เจ็ดสิบห้าพันประมาณ
อืม
ร้อยกว่าเนาะร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ
อืม อืม
อืมนี่ อยู่บ้านนอกแนวนี้นะทุกคนก็คือฝนตกปลาก็ขึ้นก็ได้กินปลาธรรมชาติแนวนี้แหละเนาะ อัน
ปลาอัน ปลาอันนี้หันเพิ่นเอิ้นปลาขี้หลามปลา
อันอันนี้ เออปลาขี้หลาม
เออ
และอันแดงๆดิ
อันนี้ปลาอีไทย
เออปลาอีไทย
เออปลาอีไทยตัวนี้นะ แล้วก็มีแต่ปลาขี้หลามกับปลาอีไทยอะนะมันมันขึ้นเมื่อวานมื้อนี้หั้นนะ
อืม
มันได้มื้อนี้หั้นนะ
ปลาขื้นหว้ยด้วยทุกคนเด้อ
บักงามๆปลาสดๆได้นี่นะ
อืม
ใหม่ๆสดๆเลย แม่ว่าสิคั่วย่าง
อันนี้
อันคั่วเฮ็ดเอื้อบแล้วก็เฮ็ดส้มห่อแด่
เออ
แล้วก็เอาไว้ปิ้งแด่มันก็หลายเนาะปลาเฮ็ดเอื้อบเฮา
อืมเฮ็ดลาบแม่เนาะ
อืมเฮ็ดลาบก็ได้อยากลาบก็เอาคั่วไว้ลาบตอนแลงก็ได้ ลาบบ่
อืม อืม เอ็ดลาบก็เอ็ดเออมื้อแลง
อืม มื้อแลงเฮ็ดลาบเนาะ
อืม ส่วนไอ้ซินมาเอ็ดเอ้ย
อืม แม่สิคั่วไว้ให้เฮ็ดลาบน่ะใส่ตู้เย็นไว้
อืม
เฮ็ดลาบปลาใหม่ๆนี่มันก็คักหั้นแหละ
อืม ปลาน้อยเด้อทุกคนปลาอันนี้ใหญ่สุดก็ซ้ำนี้อะเนาะแม่เนาะ
อืมใหญ่กว่านี้ก็มีก็
ว่าแต่บ่ใหญ่แฮงติปลานี่
เออท่อ ท่อสี่นิ้วนี่ใหญ่นะท่อสี่นิ้วนี่แต่ว่าหากส่วนน้อยดอกมันสิได้หั้นนะส่วนหลายก็ส่ำนี้แล้วก็ว่าใหญ่ละ
เออ อืม อืม
แท้ว่าหัวเพิ่นได้หั้นยัง ยังดิ้นแห้งๆอยู่หั้นบ่ได้ซื้อนะเพิ่นมาปล่อยใส่น้องเขานี่ บ่ได้โทรถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้อยู่บ่คันเพิ่นได้อยู่ล่ะแม่สิไปซื้อตัวมันเป็นแหงให้เพิ่นเสื้อคุไว้ให้เลยนะ
อืม
เอามาแล้วมาปล่อยซื้อน้องเฮานี่ไว้ น้องเฮาก็มีคือกันแต่ว่า เฮาเฮามันบ่ขึ้นมาเฮาบ่รู้
อืม
นี่ละเป็นป่าน้ำห้วยเพิ่นตันไว้นี่ ถ้าเฮาบ่อันตันหนองสระนี่ก็มันขึ้นมาฮอดแล้วหนองดูหั่นล่ะป่า
อืม
พอเพิ่นตันไว้ละ อันหนองดูหั่นเต็มอะยะอยู่หั่นแหละป่า ก็คือคนอื่นเขาก็ไปเฮ็ดต้อนซะหั่นแหละ นี่ก็ มันน้อยว่า สิกลัวไว้ให้ลาบก่อนค่อยว่าสิเฮ็ดเฮ็ด
อืม นี่ทุกคนหลังจากที่ครัวแล้วเนาะมีแต่แม่บางครัวเพราะว่าเมื่อกี้นี่น้องลี่ไป ตลาด สำหรับตัวนี้ท่านแม่บางเอ็ดเอือบไว้เรียบร้อยแล้ว เอือบใส่ข้าวใส่กระเทียม ให้มันส้มแล้วก็เอามาปิ้งมาทอดกินเนาะ แล้วก็สำหรับตัวนี้แม่น แม่สิย่าง สิย่างอ่าแห้งเนาะ เพื่อไว้เป็นการอ่าเชื่อจังได อ่ารักษาอาหาร แม่นบ่ แบบเอาไว้กินดนหั้นนะเนาะ ครับตัวนี้เนาะแล้วตัวนี้แม่นแม่สิเอาไว้สิเฮ็ดส้ม ส้มห่อเนาะส้มห่อกะต้องได้ฟักมุนๆหรือว่าอิวปั้นมุนๆเนาะเดี๋ยวจากน้อยน้องลี่พาเบิ่งเลยเนาะ ปั่นมุนๆแล้วก็อ่าเฮ็ดส้มห่อเนาะห่อใส่ใบตองแล้วก็เอาไว้ประมาณอ่าสองมื้อแล้วก็มากินสีส้มๆแล้วก็มาหมกอ่าหรือว่ามาทอดมาจืนหรือว่ากินดิบก็ได้เนาะบ่คาวแล้วเพราะว่าเราปรุงรสแล้วก็ใส่หัวกระทอกกระเทียมใส่เกลืออีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนอ่าแม่ย่างปลาแล้วก็เฮ็ดส้มปลากันเลยเนาะตอนนี้พ่อไปเอาเด้อันปิ้นสิเป็นอันนี้เด้ทุกคน
ปั้น
เอออันปั้นเนาะนี่เอาปลาป้อนใส่ในนี้แล้วก็อิ่วเนาะตอนนี้ล้างก่อน นี่ก็คือปลาที่แม่แบ่งมาย่างเนาะก็สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามตัววิธีย่างปลาแห้งวิธีถนอมอาหารอยู่ทางฝั่งลาวก็ประมาณนี้เลยเด้อทุกคนอันนี้สามารถเอาไว้กินดนได้เนาะบางคนมักอ่าบ่มักย่างไฟก็สามารถไปตากแดดได้แต่ว่าไทเหือน้องลี่นี่บ่ค่อยมักตากแดดเนาะมีแต่เอามาย่างไฟให้มันแห้งแล้วก็เก็บไว้เลยเนาะโอ้ยและนี่ก็คือปลาส้มปลาที่เกี่ยมไว้เฮ็ดส้มเนาะเดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่จะถ่ายให้เบิ่งเด้อเนาะนี่อันนี้เดี๋ยวมันแห้งแล้วก็เก็บไว้เด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวมาทาเบิ่งตัดภาพไปตอนที่เฮาเกี่ยมเฮ็ดส้มกันเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอตัวกินข้าวเช้าก่อนเนาะเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาก็คือยังบ่ทันได้กินข้าวเลยมีแต่เฮ็ดเวียกเนาะมื้อนี้เวียกค่อนข้างหลายนะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเฮ็ดอิ่วปากเลยเนาะมาทุกคนนี่ก็คือบ้อนที่อัน
ถึกระบาพ่อมือเอ็ดหันคือ
ลองเบิ่งก่อนเนาะนี่ปิ้นขึ้นหน่อยนึงบ่เห็นหัวเออเอาปลาใส่นี่ทุกคน
เจ็บตัวนึงก่อน
เออถึกแล้วนี่ประมาณนี้เด้อโอ้บ่ถึกก็เหาะ
บ่ถึก
นี่มันบ่มันบ่ปิ้นลงนะ
มันไม่ได้ลุกปะนะนะทางหน้ามันนะนะ
อันนี้ต้องได้ใส่ให้ถึกทางเนาะ
ตัวนี้มันต้องเพียงกันนะจะเอาตัวนี้เสือปีนนะ
น้องปานมาอยู่น้ำแม่เด้
สบายดี แม่ไปเฮ็ดขวัญเพิ่น
อืมตัวนั้นแหละงับเข้านะ
ใบพัดท่านบ่ถึก
พัดก็เอาเข้าใบพัดฮะนะ บ่ถูกอีกเนาะ ถูกว่ะ
เออเสื้อลวงนี่แหละ ที่
แม่นว่ะ ใบพัดก็บ่ถูกติใบพัดถูกว่ะ
ทาให้เพื่อนเฮ็ดเอา
เสื้อทางนี้พัดบ่ถูกเนาะ นี่บ่ถูกแท้
อืมเป็นน้ำใบพัดสัน
ฮันเด็กตุกตัง
นี่ออกมาแล้วทุกคน
โอ้
ถ้าถือกลวงมากันที่ออกมาแนวนี้แหละเอาปลาฟ้อนไปถึงกันเนาะ
ไม่แม่นได้
ฮะ ยังบ่ถึกว่าหั่น
อืม
ถึกแล้วป่าออกมาแล้วมันถึกแล้ว
แม่นวะ
เอาตัวนั้นไปมันสิได้กินเขาตัวเดียว
ปั้นซองเทือเอา
ผู้เดียวก็ได้แล้วคางมันขาดนะ
อ้ำน้องมาแล้ว
โคบกันนะ
อืม
เมื่อวานนี้เพิ่นอัน
เฮ้ย
เอาอันออกผู้เรื่องอันสิบโลยังบ่เบิด
อืม
ลาเราบอกว่าอัน
อืม ลวด นี่
อีกประมาณมื้ออื่นบ่
ว้า
มื้อนั้นเราเอาไปแล้วคนละสิบโลเหรอ
ว้า ว้า เออ ว้า
มื้ออื่นใช่ปะ
มื้อจึงเอาไปเออบ่ฟักก็ได้นะแม่
อืม ว่าค่ะ
เออ
มากมากนะอืม
อ้ำอ้ำตลอด
เมือกอยู่ระวังเด้อเบื่อเด้อ
น้ำ
อืม ล้างปากดอก หมดงวดมาแล้วบ่ได้แล้วเดือนสิบเอ็ด
แล้วบ่มีแล้วปะ เดี๋ยวว่าบ่สร้างได้
โยโย่
เย้ เย้
เฮ้ โย โย เฮ้
เออ
นี่ทุกคน ปั้นเรียบร้อยแล้วแม่ก็ไปใส่เดือดีแม่
อืม
ใส่เดือแดนี่
เสื้อผักเทียมเสื้อเข้าเกลือเปียกนัว
อืมประมาณมื้ออื่นมื้อหื้อก็เป็นกินแล้วเด้อทุกคนเนาะนี่เบิ่งแม่บางห่อก็เฮ็ดประมาณนั้นเนาะ นี่ เฮ็ดไว้การถนอมอาหารเนาะทุกคนเนาะ
มา มามามา
มัมมัมมัมบ่แม่นแนวมัมเด้อ
โย <laughs> แม่เพิ่นบ่เอา
เอ้ย
อะตองให้ลิ้นได้ไหม
แม่พันมา
อะตองให้ลิ้นนะ
อ่ะอันนี้ พาน้องรีอยู่ไหนไปฟาน
นี่ได้สองห่อแล้วทุกคน ประมาณสามมื้อพอดีนะแม่เนาะ
อืม
มื้อที่สามมื้อนี้นับมื้อนี้นำมื้อนี้มื้ออื่นแล้วก็มื้อหือ พอดีกิน
ตอนเช้าก็ได้กินละ
อืมอีพ่อนี่กินแต่มื้ออื่นนี้ได้ไป
พอกินมื้ออื่นนี้ละ จี้กินเด้อ
อืม
อืม
คืออันนี้นี่น่ะต้องในล้างดีๆเด้อทุกคนเด้อถ้าล้างบ่ดีนี่ย้านเบื่อเนาะ เป็นเด้อคือว่าสิเบื่อแม่
มันคาว
อืม
ได้เอาหมกเผ็ดมาเสิร์ฟละ
อืม
เฮ็ดบ่สะอาดมันก็บ่เป็นอีกส้มอันนี้นะ
อืมต้องแม่นสะอาดแม่นบ่
ล้างน้ำ
โยบ๊ายบายบ๊ายบายซะ บ๊ายบายไว้ <laughs> มาทุกคนเดี๋ยวสิเอ่อลองห่อเบิ่ง เฮ็ดห่อน้อยเอาเนาะ
อืมนี่สำคัญเอา ป่าบ่หลายเฮ็ดน้อยๆเอา
เฮ็ดห่อน้อยจึงได้กินหลาย
อืม
<laughs> ร้าน เอ้ยเด้อ <laughs> ร้านนี้ก็มัมมัมอยู่สิมัมอันเด้อมันบ่เป็นมัมเด้ฉัน
อีลาไปเอาอันไปไอแพดมาพาบีโอลินไป
โอ้ยย่าย่าเบียวให้สิไปฮูลิน นี่เฮาก็ริ้วๆในนี้ทุกคน ริ้วๆในนี้แล้วก็ อ่ะห่อง่ายก็ข้าวต้มเนาะ พันเอาดิอันนี้ นี่ เรียบร้อยนี่ทุกคน
งามก็ห้องแม่จำเด็ก
<laughs>
<laughs>
เด้ออยู่อ่ะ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  ให้เบาอีกได้เห็นหูได้อันนี้บ่แม่นกินนี้ทุกคนฝีมือน้องลี่เนาะก็ประมาณนี้เด้อทุกคนซื้อปลาในเทื่อนี้มาเนาะก็คืออยู่ในช่วงที่ปลาขึ้นปลาขึ้นห้วยเนาะแล้วแม่บางไปใส่บาตรมาแล้วแม่บางก็ซื้อมาเฮาเฮ็ดอ่าเอาไว้เฮ็ดลาบมื้อแลงเนาะไว้เฮ็ดลาบแล้วมื้อแลงแล้วก็ แล้วก็เฮ็ดส้มเนาะเฮ็ดส้มห่อแล้วก็เฮ็ดอ่าส้มโตไว้จืนไว้ทอดกินเนาะแล้วก็อ่าย่างไว้ประมาณสิบปลายตัวเนี่ยเนาะเพราะว่าแม่บางซื้อมาจากโลแม่
สาม
ซื้อมาสามโลถืออยู่เจ็ดสิบห้าพันกีบประมาณร้อยกว่าบาทเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่เออประมาณนั้นแหละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนี่แหละเนาะโอเคกะขอบใจทุกๆคนที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อเนาะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลี่ในการเฮ็ดคลิปเด้อเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเดี๋ยวมีอันใดใหม่ๆกะจีคอยอัปเดตให้
อืม
พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายน้องปานจับกล้องให้บ๊ายบาย